สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มื้อเที่ยงแม่ยุ้ยได้กับข้าวแสนอร่อยเลยค่ะ พอดีคุณป้าที่วอร์ดนะจ๊ะ แกเก็บผักโขมมาให้ค่ะเพื่อนๆค่ะเยอะมากเลย แล้วก็มีแต่ใบใหญ่ๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เลยพากันคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกินกันดีนะ ปรากฏว่าเรามีปลาร้าปลาร้าบองนะคะ แช่อยู่ในตู้เย็นพอดี ก็ไม่พลาดเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่เลยจ้ะก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาลวกนะคะ ใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่ในไมโครเวฟแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ก็ได้สีแบบนี้เลย สีสดๆจากธรรมชาติและที่สำคัญปลอดสารพิษด้วยนะคะเพื่อนๆ คือแบบมันๆหวานๆกินกับนี่ค่ะปลาร้าบองอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีไข่ต้มไข่เค็มนะคะ แล้วก็เอ่อ ปลาหมึกนะคะปลาหมึกแห้งทอดเพื่อนๆจ๋าแซ่บมาก กินข้าวสองจานเลยอะมื้อเที่ยงวันนี้ <laughs> คือมันอร่อยจริงๆอะ คือผักลวกกับน้ำพริกอะ กินทุกวันก็ไม่เบื่อเพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะมีแกงเขียวหวานไก่ อาหารกลางวันฟรีของทางโรงพยาบาลด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋าแซ่บมากเลยจ้ะวันนี้ โอ้ยมีความสุข กับการกินเวลาเราได้กินอะไรแบบอร่อยๆน้ำพริกผักลวกนี่คือแบบที่สุดของที่สุดแล้วสำหรับคนอีสาน อย่างเราเนาะเพื่อนๆจ๋านี่เลยจ้ะใบแบบอ่อนๆเขียวๆโอ้โฮ อร่อยมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาเลยจ้ามากินข้าวกับแม่ยุ้ยนะจ๊ะ
หนักกว่าใช่ไหม คนด้วยเลยเลยเอ้ยรักสะอาดรักตัวเองจะตาย
จ้า สอง ธรรมรัตน์ แก้วเปี้ย ธรรมรัตน์แก้วเปี้ย